สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะ Hello everyone. Today we will to learn about hungry and thirsty. <coughs> นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมหิวกับกระหายเนี่ยใช้คำเดียวกันไม่ได้ เพราะว่าเขาแยกคำมาให้นะคะคำว่าหิว ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า hungry hungry H U N G R Y แปลว่าหิวนะคะ ใช้กับ อาหาร อาหาร ของกิน อ๋อ hungry ใช้กับอาหารแล้วก็ของกินนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้กับน้ำได้ไหม น้ำ ใช้ไม่ได้นะลูก hungry ใช้กับน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าหนูอยากบอกว่าฉันหิว หนูก็ต้องบอกว่า I am hungry H U N G R Y ฉันหิวนะคะ hungry แปลว่าหิวนะลูก เห็นไหม ดูที่รูปภาพนะคะ ดูที่รูปภาพ นักเรียนดูที่รูปภาพ ดูที่เด็กผู้หญิงคนนี้ เขาทำอะไร เขาอยากกินอะไรเอ่ย ไก่ย่าง โอ้โห ไก่ย่างเป็นตัวๆเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้คำว่า hungry นะคะ เขาจะใช้คำว่า thirsty ไม่ได้นะ thirsty คือตัวนี้ เขาจะใช้คำว่า thirsty ไม่ได้ เขาต้องใช้คำว่า hungry เท่านั้น hungry H U N G R Y hungry เท่านั้นนะคะ ไปดูต่อไปเลย ต่อไปนะคะจะเป็นคำว่า thirsty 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 นะคะ แปลว่ากระหาย กระหาย ใช้กับ เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม เครื่องดื่มทุกประเภทเลยนะ เครื่องดื่มทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า นมนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็ต้องใช้คำว่า thirsty เท่านั้นนะคะ ใช้คำว่า thirsty ถ้าเกิดว่าหนูกระหายน้ำ หนูจะใช้ว่า I am hungry water อย่างนี้ ไม่ได้นะคะ ผิดเลยนะ หนูจะต้องใช้คำว่า I am thirsty water ผมกระหายน้ำนะคะ อะไรประมาณนี้ จะใช้คำว่า hungry จะใช้กับอาหาร thirsty จะใช้กระหายใช่ไหม หิวน้ำ เดี๋ยวมาท่องตามครูนะ ครูมีวิธีการจำง่ายๆ มีวิธีการจำง่ายๆ Hungry หิว thirsty กระหาย Hungry หิว thirsty กระหาย Hungry หิว thirsty กระหายให้นักเรียนท่องตามคุณครูนะ Hungry หิว thirsty กระหาย Hungry หิว thirsty กระหายอย่าลืมสะกดด้วยนะคะ เวลาออกเสียง Hungry อะไรนะ Hungry หิวใช่ไหม I am hungry ถ้าหนูกระหาย หนูก็บอก I am thirsty ผมกระหายครับ อะไรประมาณนี้นะคะ ฉันกระหาย กระหายอะไร กระหายน้ำ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดหรือว่าใบงานกันเลยนะคะ นักเรียนมาดูใบงานนะคะ นักเรียนเปิดไปดูใบงานกับคุณครูพร้อมไปทำไปพร้อมๆกันนะ ดูข้อดู example example คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง มาดูตัวอย่างแรกกันเลย สิ่งแรกที่นักเรียนต้องดูเลยคือ รูปภาพ <coughs> รูปภาพนะคะดูซิว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาอยากกินอะไร อยากกินไก่ทอด ไหนใครจำคำศัพท์ไก่ทอดได้มั้ง Fry อะไร fry อะไร fried chicken นะคะ เขาอยากกินไก่ทอดใช่ไหม ครูบอกว่า hungry หิว thirsty กระหาย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า hungry นั่นเอง เขาก็จะบอก I am hungry I am hungry ทำไมถึงใช้คำว่า hungry ล่ะ เพราะว่า hungry ใช้กับอาหาร fried chicken อะไรนะ ไก่ทอดนี่เป็นอาหารไหม หรือว่าเป็นน้ำ เป็นอาหารนะลูก เพราะฉะนั้น hungry ต้องใช้กับอาหารนะคะ จะใช้คำว่า thirsty ไม่ได้นะคะ ต้องใช้คำว่า hungry นะ hungry ใช้กับอาหารนะคะ ต่อไป Can I have some fried chicken? Can I have some fried chicken? ฉันสามารถกินไก่ทอดได้ไหม ฉันขอไก่ทอดได้ไหมนะคะ เอาไว้พูดกับคุณลุงคุณป้าร้านค้าที่เขาขายอาหารนะลูก อย่าง Can I have some fried chicken? Fried chicken นี่คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เรียนไปแล้วนะ จำได้ไหม fried chicken แปลว่าอะไร ไก่ทอดนั่นเอง ไก่ทอด สิ่งที่หนูจะต้องใส่มาให้คุณครูคือ ที่คุณครูขีดสีแดงไว้ให้ หนูจะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยน ทุกข้อเลยนี่ ทุกข้อเลย ทุกข้อเลย หนูจะต้องใส่คำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพ ใส่คำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ไม่ตรงนี่จะถือว่าผิดเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้หนูเลือกตอบว่าจะเป็น hungry หรือ thirsty นะคะ เราไปดูข้อ 1 กันเลย ไปดูข้อแรกกันนะ ดูซิเด็กผู้ชายคนนี้เขาทำอะไร เขาหิวน้ำ เขากระหายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราจะใช้คำว่า I am อะไร thirsty หรือ hungry thirsty นะคะ เพราะ thirsty ใช้กับกระหายน้ำ จำได้ไหม hungry หิว thirsty กระหาย Can I have some water อันนี้ครูใส่มาให้แล้ว Can I have some water water คืออะไรลูก water คือน้ำ water คือน้ำ water คือน้ำนะคะ ใส่ตรงนี้ให้ตรงกับรูปภาพนะ ใครใส่ไม่ตรงกับรูปภาพนะ จะถือว่าผิดเลยนะคะ ยกตัวอย่างไปข้อที่2แล้วนะ ข้อที่2นี้ครูจะไม่ยกตัวอย่างแล้วนะ แต่ว่าจะให้หนูเลือกตอบนะ ดูซิว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาอยากกินอะไร Apple Apple เป็นของเหลวหรือว่าเป็นอาหาร เป็นผลไม้ ดูซิว่าเขาต้องใช้กับอะไร ใช้กับ hungry หรือ thirsty คะ ใช้กับ hungry หรือ thirsty ให้นักเรียนเลือกตอบระหว่าง2ตัวนี้ ให้นักเรียนเลือกตอบ แล้วก็ตรงนี้ใส่คำว่าอะไร Apple ให้ครู Apple Apple ภาษาอังกฤษง่ายๆ เขียนว่ายังไงนะ A P P L E ใช่ไหม มีลูกเดียวก็ไม่ต้องเติม S นะคะ มีลูกเดียวไม่ต้องเติม S Apple Apple นะคะ ใส่ให้คุณครูนะตรงนี้นะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ดูซิว่ากระต่ายตัวนี้นะคะ เขาอยากกินอะไร อยากกินอะไร อยากกินอะไรเอ่ย อยากกินอะไรเอ่ย อยากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย ใครจำได้มั่ง ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่า noodle noodle นะคะ มีถ้วยเดียวไม่ต้องเติม s นะลูกนะ หนูเลือกตอบตรงนี้เป็น hungry หรือ thirsty นะคะ hungry หรือ thirsty ให้เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ห้ามตอบมา2อันนะ จะผิดเลยนะ Can I have some noodle ตรงนี้ใส่ noodle นะคะ คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง กลับไปดู อะไรนะ บทเรียนอันเก่านะ เรื่องคำศัพท์นะลูกนะ เรื่องคำศัพท์ old food ข้อที่4 ต่อไป ข้อที่4 ดูซิว่าเขากระหายอะไร กระหายน้ำส้มนะ หนูก็ใส่ hungry หรือ thirsty นะคะ ตรงนี้ก็ใส่เป็น orange juice orange juice orange juice คืออะไร น้ำส้มนั่นเอง ดูข้อที่5 อ้าว เขาหิวอะไร เขาอยากกินอะไร พิซซ่าใช่ไหม หนูก็ใส่ตรงนี้ พิซซ่า ภาษาอังกฤษนะ ห้ามใส่ภาษาไทยนะ ตรงนี้พิซซ่า Can I have some pizza ชิ้นเดียวก็ไม่ต้องเติม s นะคะ แต่ตรงนี้ต้องใส่ hungry หรือ thirsty I am hungry or thirsty จะต้องเติม hungry หรือ thirsty ให้นักเรียนเลือกตอบมานะลูกนะ อย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ